สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถมาแนะนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Vigo นะครับ ตอนเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันเจ็ด นะครับผม นี่สภาพสวยๆเลยนะครับ ใครหาเอาไปใช้งานนะครับ ราคาไม่ถึงแสนครับผม นี่สภาพสีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยางเต็มนะครับ สีเรียบร้อยเลยนะครับคัสซีสวยนะครับ เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ นี่นะครับ ก็มีรอยตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับ ใครซื้อเอาไปใช้งานนี่คุ้มเลยนะครับผม นี่แม็กไลเนอร์ไม่มีนะครับ แม็กไลเนอร์ไม่มีนะครับ ของเก่ามันไม่สวยครับ ถอดทิ้งไปแล้วครับ สภาพค่อนข้างที่จะเรียบร้อยเลยนะครับ ใครหาเอาไปใช้งานนี่ไม่ผิดหวังแน่ครับผมคันนี้ นี่สภาพคัสโซคัสทรงคัสซีสวยกริบนะครับ ไม่มีผุไม่มีดามครับ นี่พื้นสวยๆเลยนะครับ นี่เราจะพาไปดูภายในนะครับ นี่ริ้วรอยก็มีบ้างนะครับ รถตอนเดียวนะครับ รถใช้งานอยู่แล้วครับ มีเบาะฉีกนิดหน่อยนะครับ นี่ เครื่องดี เกียร์ดีนะครับ แอร์เย็นนะครับ คอนโซลสวยนะครับ นี่สภาพแผงข้างนะครับ ไมล์วิ่ง สามแสนกว่านะครับ คันนี้รถบรรทุกนะครับ ไม่ลงไม่แรงอยู่ครบนะครับผม นี่ครับ สภาพยาง สวยเลยนะครับ คันหน้าเครื่องใสกริบนะครับ เพจปี สองพันเจ็ด นะครับ นี่ เพจเดิมๆเลยนะครับผมนี่คานตัว L นะครับ ตัวเลขอยู่ครบนะครับ คานหน้า เนี่ยตัว R อยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงโตโยต้าอยู่นะครับ คือฝาเดิมออกจากโรงงานเลยนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ภาษีหกแปดนะครับตัวนี้น่าจะเดือน เมษาป่ะครับ ปีหน้าครับ ภาษีนะครับผม ตัวนี้นะครับผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทักได้เลยนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีบางบัวทองนะครับ สนใจมาสอบถามเบอร์ศูนย์แปดเจ็ด สามสองหนึ่ง สามแปดเจ็ดสองนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ เครื่องหล่อๆเลยนะครับ ใครหาเขาไปใช้งานนี้ไม่ผิดหวังเลยนะครับ รถตอนเดียวหายากนะครับ ได้ปี สองพันเจ็ด เครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับ ไม่ใช่เครื่องเบนซินนะครับผม